สี่เทคนิคเปิดแอร์ให้เย็นเร็วเมื่อจอดรถกลางแดดเป็นยังไงมาดูกัน หนึ่ง ใช้วิธีเปิดปิดประตูหลายๆครั้งเพื่อเป็นการไล่ อากาศหรือไล่ลมร้อนออกจากรถนะครับแต่วิธีนี้ถ้าอากาศร้อนแบบนี้รับรองได้เลยว่าไม่แน่นอนนะครับ <laughs> สอง ใช้วิธีสตาร์ทรถแล้วเปิดพัดลม แรงๆพร้อมกับเปิดกระจกรถลงนิดนึงนะครับ ทุกด้านเพื่อเป็นการไล่ลมร้อนออกจากรถแล้วค่อยทำการเปิดปุ่ม เอ ซี นะครับหรือปุ่มความเย็น แบบนี้เมื่ออุณหภูมิในรถเริ่มเย็นแล้วให้เราทำการปิดกระจก ทั้งสี่ด้าน นะครับแล้วทำการเบา ความเย็นลงเบาลมลงนะครับแบบนี้รถเราก็จะเย็นเร็วกว่าแบบปกติ สาม สตาร์ทรถเปิดพัดลมแรงๆเปิดกระจกลง นิดนึง นะครับทั้งสี่ด้านหรือเปิดกระจกทะแยงมุมกันกับด้านหลังแล้วขับรถออกไปจากนั้นให้เปิด เอ ซี ได้เลยนะครับเปิดความเย็นได้เลยแบบนี้ก็จะทำให้ลมด้านนอกเข้ามาช่วยระบายความร้อนภายในรถจากนั้นเมื่อเรารู้สึกเย็นแล้วนะครับรู้สึกว่าอากาศภายในรถเริ่มเย็นแล้วให้เราทำการปิดกระจก ทั้งสี่ด้าน นะครับแล้วก็ขับรถไปตามปกติได้เลยนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ได้นะครับสี่เมื่อเราขึ้นมาบนรถแล้วไม่สามารถเปิดกระจกได้นะครับให้ใช้วิธีนี้เปิดพัดลมแรงๆแรงสุดเลยพร้อมกับหาปุ่มเปิดอากาศภายนอกเข้ามาช่วยนะครับเปิดแบบนี้ อ่าอากาศภายนอกเข้ามาช่วยพร้อมกับเปิด เอ ซี ให้สุด ได้เลยแบบนี้ก็จะช่วยให้อากาศภายนอกเนี่ยเข้ามาช่วยระบายความร้อนภายในรถพร้อมกับเราเนี่ยขับรถไปได้เลยนะครับขับรถออกตัวไปได้เลยหลังจากที่อุณหภูมิเริ่มเย็นแล้วให้เราทำการปิดปุ่มสวิตช์ภายนอกตัวนี้ให้เป็นปุ่มแบบนี้นะครับเลื่อนกลับไปเหมือนเดิมถ้าบางคันไหนที่มีปุ่มแบบนี้นะครับให้เลื่อนกลับเป็นปุ่มแบบนี้ทำงานนะครับแล้วก็ค่อยปรับอุณหภูมิแอร์ลดลงนะครับแบบนี้ก็จะช่วยให้ แอร์รถเย็นเร็วขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเปิดกระจกรถนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่สะดวกเปิดกระจกนะครับและนี่คือสี่เทคนิคในการเปิดแอร์ให้เย็นเร็วเวลาเราจอดรถกลางแดดหลักสำคัญก็คือต้องไล่ความร้อนที่อยู่ในรถเนี่ยออกจากรถให้เร็วที่สุดนะครับแอร์รถของเราก็จะเร็วขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมตรวจเช็คระบบแอร์และทำการ เปลี่ยนกรองแอร์ตาม กำหนด นะครับจะทำให้ระบบแอร์เนี่ยเย็นปกตินะไม่งั้นหน้าร้อนแบบนี้ไม่ไหวนะทุกคนใครใช้วิธีไหนกันอยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ